เปิดเผยเรื่องราวสุดช็อก หญิงสาวเผย มีพี่น้องทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน สาเหตุ พ่อมีเมีย ยี่สิบเจ็ด คน สุดทึ่งจำชื่อได้ทั้งหมด วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เว็บไซต์ นิว ดอท คอม ดอท เอ ยู นำเสนอเรื่องราวของแมรี่เจน แบล็กมอร์ หญิงสาวชาวแคนาดาอายุ สามสิบเก้า ปี ซึ่งเติบโตในครอบครัวที่พ่อของเธอมีภรรยาถึง ยี่สิบเจ็ด คน และมีพี่น้องทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แม้การมีคู่ครองหลายคนจะขัดต่อกฎหมาย แต่ก็เป็นวิถีชุมชนคริสต์นิกายมอร์มอนของพวกเขาจะยอมรับได้ แมรี่เจนเล่าว่า แม่ของเธอคือภรรยาคนแรกของวินสตัน พ่อของเธอ ทั้งคู่แต่งงานเมื่ออายุ สิบแปด ปี ในชุมชนที่รัฐบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดา หลังจากมีลูกสี่คน วินสตันก็ได้รับตำแหน่งบิชอปของโบสถ์และเริ่มมีภรรยาเพิ่มเติม โดยเขาแต่งงานกับคนที่สองในปี สองห้าสองห้า และคนที่สามในปี สองห้าสองหก หลังจากแมรี่เจนเกิดทำให้เธอมีน้องชายต่างแม่ที่อายุห่างกันไม่กี่เดือน ครอบครัวของเธอขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และเมื่อเธออายุได้ แปด ปี มีการสร้างบ้านหลังใหม่รองรับสมาชิกเพิ่มเติม วัยเด็กของแมรี่เจนเต็มไปด้วยความคึกคัก ทุกมื้ออาหารเป็นเหมือนงานเลี้ยงใหญ่ เธอเคยรับประทานอาหารร่วมกันกับพ่อและภรรยา สิบสอง คน และมีพี่น้องอีกมากกว่า สี่สิบ คน ชุมชนมอร์มอนมีกฎระเบียบที่เข้มงวด เด็กผู้หญิงและแม่ต้องทำงานบ้าน ส่วนเด็กชายและผู้ชายต้องไปทำงานในฟาร์ม ผู้หญิงต้องแต่งกายมิดชิด ห้ามดื่มเครื่องดื่มบางชนิด รวมทั้งห้ามดูโทรทัศน์และฟังดนตรีสมัยใหม่ แม้จะรู้ว่าการมีภรรยาหลายคนผิดกฎหมาย แต่แมรี่เจนก็ถูกห้ามเปิดเผยความจริงนี้ต่อบุคคลภายนอก เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี แมรี่เจนถูกจัดการแต่งงานกับแซม ชายจากชุมชนมอร์มอนในรัฐยูทาห์ ผู้ซึ่งมีเธอเป็นภรรยาคนเดียว โชคดีที่แซมสนับสนุนให้เธอได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำให้เธอได้มีโอกาสเข้าเรียนมหาวิทยาลัย และเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆ หลังจากสำเร็จการศึกษา เธอกลับมาสอนหนังสือในชุมชน แต่ชีวิตสมรสกับแซมก็จบสิ้นลงในปี สองห้าห้าสาม การแยกทางครั้งนี้ เปิดโอกาสให้เธอได้มีโอกาสได้ค้นพบตัวตนใหม่ ในปี สองห้าสี่ห้า พ่อของแมรี่เจนก็ถูกขับออกจากโบสถ์และถูกดำเนินคดีในปี สองห้าหกศูนย์ ฐานมีภรรยาหลายคน เขาถูกกักบริเวณเป็นเวลา หก เดือน ซึ่งเป็นคำตัดสินทางกฎหมายครั้งสำคัญ เกี่ยวกับกรณีเช่นนี้ในแคนาดา ปัจจุบันแมรี่เจนมีพี่น้องรวมกันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แม้ไม่ได้สนิทกับทุกคน แต่ยังจำชื่อพี่น้องทั้งหมดได้ เธอระบุว่าบางคนยังดำเนินชีวิตตามความเชื่อของนิกายมอร์มอน ขณะที่คนอื่นเลือกเส้นทางชีวิตที่แตกต่าง เรื่องราวของครอบครัวนี้ สะท้อนทั้งความซับซ้อนทางความเชื่อทางศาสนา และผลกระทบต่อชีวิตของผู้ที่เติบโตในวัฒนธรรมดังกล่าว